ทายาทเพียงคนเดียว วาสนาสิทธิเวช หย่าขาดสามีญี่ปุ่น ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ชื่อของก้อยวาสนาสิทธิเวชก็เรียกว่าเป็นนางเอกอันดับต้นๆของวงการที่ได้รับความสนใจและน่าจับตามองอยู่ตลอดค่ะ ด้วยใบหน้าที่สวยหวานเป็นเอกลักษณ์และบุคลิกท่าทางที่เรียบร้อยอ่อนหวาน อีกทั้งยังเต็มไปด้วยความสามารถทางการแสดงที่หลายคนต่างชื่นชอบ ไม่ว่าจะได้รับบทบาทใดก็ตาม ก้อยวาสนาสิทธิเวชก็สามารถถ่ายทอดการแสดงของตัวเองออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ จนส่งให้เธอเป็นนางเอกยอดนิยมอยู่นานหลายปีด้านชีวิตครอบครัวของเธอก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนที่เธอจะเจอกับสามีคนปัจจุบัน ก้อยวาสนาสิทธิเวชเคยมีครอบครัวมาก่อนกับอดีตสามีชาวญี่ปุ่น และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อน้องไข่ โยชินะ ซึ่งปัจจุบันน้องไข่ก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่หากย้อนกลับไปช่วงนั้นเรียกได้ว่าชีวิตของก้อยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ค่ะ ด้วยความที่เธอเลือกจบความสัมพันธ์กับอดีตสามี เขาก็ได้พาลูกสาวย้ายไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แต่อดีตสามีมาพูดกับเธอเพียงแค่ว่าอยากจะพาลูกสาวไปเจอปู่กับย่าเท่านั้น ซึ่งก้อยก็มารู้ตัวอีกทีเมื่อตอนที่ลูกสาวไม่สามารถกลับมาที่ประเทศไทยได้แล้วล่ะค่ะ โดยเธอบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนที่เป็นแม่ ที่จำใจจะต้องห่างจากลูกแถมยังไม่ได้เห็นหน้าอีกด้วย ซึ่งเวลาผ่านไปนะคะ ก้อยและอดีตสามีก็ได้เคลียร์กันลงตัวและลูกสาวที่เริ่มโตขึ้นหากมีโอกาสก็จะเดินทางมาหาคุณแม่ที่ประเทศไทยเสมอๆค่ะ